เรียน ท่านสุดใจอ่อนลือชา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ประธานกรรมการ ท่านวิรศักดิ์พินิจผู้อำนวยการโรงเรียนสตึก ท่านสมิงภัยสุนทวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนนาโพพิทยาคม คณะกรรมการ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา และผู้เข้าร่วมการประเมินทุกท่านด้วยความเคารพ ข้าพเจ้า นายวรกรเสนามาศผู้อำนวยการโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ขออนุญาตรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2566 ดังนี้ครับ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้า พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทุกคน ได้ร่วมกันกำหนดเป้าหมาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนทุกคน ให้มีคุณลักษณะคุณภาพอันพึงประสงค์ สามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ตามศักยภาพอย่างเหมาะสม โดยการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดสร้างแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามความสนใจของผู้เรียน ดำรงตนเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ ส่งเสริมการพัฒนาครูเป็นครูมืออาชีพ สามารถศึกษาค้นคว้าวิจัย และปฏิบัติการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงสนับสนุนและส่งเสริม การพัฒนาระบบเทคโนโลยีการศึกษา การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET โดยใช้รูปแบบ KMS Model ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice การนำผล RT NT และ ONET ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประจำปีพุทธศักราช 2564 รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอน จากการนำเสนอผลงาน การประเมินวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของสถานศึกษาเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ในผลงานเรื่อง Gallery Walk โดยนางสาวภักรวีศรีพรหมครูผู้สอน ผลงานนักเรียนจากการเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน 24 รายการ ได้รับรางวัล 20 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้า พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทุกคน ร่วมดำเนินการขับเคลื่อนสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งคุณภาพ โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อร่วมกำหนดเป้าหมายสถานศึกษา สู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ได้รับรางวัลด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดังนี้ เกียรติบัตรเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภท มัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลเกียรติบัตรผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Office of the Basic Education Commission Quality Award ระดับ SCQA ซึ่งแสดงถึงการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพของโรงเรียนมาตรฐานสากล ประจำปีพุทธศักราช 2565 ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าใช้เทคนิคและวิธีการจัดการศึกษาเชิงกลยุทธ์ โดยใช้รูปแบบฮักแพงโมเดล PLC for Happiness School การบริหารโรงเรียนแห่งความสุข เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนกระบวนการจัดการศึกษาในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนคูเมืองวิทยาคมได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับต่างๆ ดังนี้ครับ รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 ประจำปีพุทธศักราช 2564 รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช 2564 ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดกลาง ระดับทอง อันดับ 2 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ด้านโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา สถานศึกษาขนาดใหญ่ ในการประกวดคัดเลือกระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ประจำเขตตรวจราชการที่ 13 ประจำปีพุทธศักราช 2565 รางวัลเหรียญทอง ด้านความปลอดภัย ในการประกวดคัดเลือกสถานศึกษาปลอดภัย ในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ประจำเขตตรวจราชการที่ 13 ปีพุทธศักราช 2565 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ด้านโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา สถานศึกษาขนาดใหญ่ ในการประกวดคัดเลือกระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับกลุ่มพื้นที่การศึกษา ประจำเขตตรวจราชการที่ 13 ปีพุทธศักราช 2565 ได้รับเกียรติบัตรดีเด่น รางวัล สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2565 ปีที่ 1 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีที่ 2 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับโล่เกียรติบัตร สถานศึกษาที่มีผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2565 อยู่ในระดับ AA อันดับ 5 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ได้รับเกียรติบัตรดีเด่น สถานศึกษาต้นแบบการดำเนินงานแนะแนว ประจำปีการศึกษา 2565 ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 1 ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ โรงเรียนคูเมืองวิทยาคม มีผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 วันที่ประเมิน 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ทุกมาตรฐานการศึกษา มีผลการประเมินอยู่ในระดับดี ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้า พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม ได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย หน่วยงานการศึกษาและหน่วยงานอื่น เพื่อขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดังนี้ 1. การทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกับโรงเรียนตูมใหญ่วิทยา สถานีตำรวจภูธรคูเมือง เทศบาลตำบลคูเมือง โรงพยาบาลคูเมือง วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้คูเมือง และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแพ 2. การให้บริการแก่ชุมชนและหน่วยงานด้านอาคารสถานที่ เช่น เป็นสนามสอบวัดผลทางการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคูเมือง ทุกปีการศึกษา เป็นสถานที่จัดการแข่งขันประกวดระเบียบแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตอำเภอคูเมือง เป็นสถานที่การประกวดการแข่งขันเต้นแอโรบิกของอสม.อำเภอคูเมือง และให้บริการแก่ชุมชนในโอกาสต่างๆ ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช 2565 โดยหมายจะดำเนินการขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีความมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาผู้เรียนทุกคนด้วยใจบริการ จนเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน ส่งผลให้ได้รับโล่เกียรติคุณ ยกย่อง เชิดชูเกียรติ ในฐานะประธานกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองดีเด่น จากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย และได้รับโล่ผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้กรุณาอุทิศเวลาเพื่อนิเทศติดตามและร่วมประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement ของข้าพเจ้า ซึ่งนับเป็นเกียรติและเกิดขวัญกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการปฏิบัติหน้าที่อันจะส่งผลประโยชน์ต่อการพัฒนาผู้เรียนในการสืบไป ขอขอบพระคุณครับ